เดี๋ยวนะ
เอ้ยนั่นไง พี่
ถึงคลิปเพื่อน
โอเคเดี๋ยวทำฟาร์มตรงเนี้ยแหละ ว่าอ้าวลืมจะ
ได้เลย สอเสืออยู่ไหนวะเนี่ย สะ หนุก มาก ครับ พอดีคนพิมพ์ช้านะ โอเค มาเลยนะฮะ งั้นเข้าไปกันไหมครับดีกว่า ก็โอเคนะฮะกับสวัสดีสวีดาพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม บัมกันอีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะ ก็ จะมาเล่นแบบ Squid Game นะแบบ อ่าผมเคยเล่นกับเพื่อนไปแล้วนะ ก็ จะเป็น map ที่สองนะเดี๋ยวจะหาให้ดูนะเอ้ยกด map พีท ไม่เอาดีกว่าทุกคนเปลี่ยนมาเล่นแบบชีวิตรอดดีกว่านะทุกคน เปลี่ยนมาเล่น แบบเอาชีวิตรอดดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะ คอเลยกโรไว้กินโบ ห้ามร้องเพลงระหว่างคลิปนะทุกคนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ตอนนี้นะทุกคนผมก็เล่นของเถื่อนอยู่นั่นแหละ <laughs> ผมเล่นของเถื่อนนะมีแต่ของเถื่อนนะ มา ก็แต่งตัวละครไม่ได้เช่นเคยนะทุกคน เอาลืมไปเป็นสวายว่าวเป็นเพจบอลก่อนนะฮะกลัวซึ่งวันนี้นะ ทุกคน เออจะแบบอะไรอ่ะ นี่มัน ฮีฮีโร่บายนี่ มาได้ไงวะ เออ ฮีโร่บายเอาแล้วมีชื่อขึ้นด้วย อุ้ยมันจะฆ่าผมด้วยทุกคนดูดิ อ่ะแต่ว่าไม่ทำอะไรก็ดีแล้ว อ๋อ มันเข้าใกล้ไม่ได้เหรอฮีโร่บายเออช่างมันช่างมันนะฮะทุกคน เออเราไปตัดไม้ดูอ่ะ ไม่กลัวหรอกฮีโร่ฮีโร่บายอ่ะเออนั่นแหละ เขาขึ้นชื่อสองชื่อเลยนะ เด่นอ่ะ ตัดไม้ดีกว่านะฮะทุกคน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เราไปต้นตัดไม้เสร็จเลยนะฮะทุกคน โอเคนะตอนนี้เราก็ตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยชื่อฮีโร่บายมันไม่หายเลยว่ะคิวฮีโร่บายทิ้งดีไหมเนี่ย ขี้เกียจคิวไม่ต้องคิวแล้วกัน ไม่ได้เสกไม่ได้ลง mod อะไรเลยนะทุกคนฮีโร่บายเนี่ย ฮืออือ เอ้ย อ๋อตกใจหมดนึกว่าดาวโอ้โหเอ้ย ผมก็รู้สึกว่า Herobrine น่ารักดีนะ เออ ใครว่ามันน่ารักวะ เมื่อกี้ผมกลัวผมยัง เมื่อกี้ผมเจอผมยังไม่กลัวเลยนะฮะ ความจริงวิธีการรับมือกับ Herobrine ก็คือ เราห้ามมองมันนะทุกคน แล้วก็ ต้องรีบออกจากเกมแล้วก็ลุกห้องนั้นนะทุกคน โอเค มาก่อน โอเค อืมตาเจ้ามันนะโด เฮ้ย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  นะก่อน มา มานะทุกคน มา เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเจอวัวกับไก่นะทุกคน มา ไปนะทุกคน เอาเอา อะไรวะเนี่ย โอเคนะทุกคน แล้วก็ มานะทุกคน แล้วก็ ดีมากนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ มีของใช้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน อุปกรณ์ใช้แล้วนะฮะ ซิกก็เหลือหนึ่งอันก็ ทิ้งๆไปเลยนะฮะทุกคน อืมนี่วัว Herobrine ก็ดีแล้วล่ะ มันไปไหนแล้ว มันไปแล้วอ่ะ ผม เดี๋ยวมันก็หลอกเรานะ เมื่อกี้ผมเจอไก่ด้วยมันอยู่เงี้ย ผมก็เลยรีบคาบของไง มันลงไปไหนแล้ววะเนี่ย อืมก็ใช่ เคยรู้เรื่องขุนช้างไหม เคยรู้เรื่องหนัง คนทองไหม เออ นั่นแหละ น้องแกะ น้องหมู เพนซิล ชึบ ชึบ อะไร มันนี่ซะดีๆ อืม เมื่อกี้จะกระโดดตีแล้วนะทุกคน แต่มันกระโดดตีไม่ได้ หัวติดนะฮะ ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะ ลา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 อืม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  เฮ้ยไก่แกะว่ะ เอาไหมเอาไหมเอาเลยเอาเลย อ๋อ เอ้ย อืม อุ้ย อืมโอเค ตายนะทุกคน โอเค ไอ้ไก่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 อันเนี้ยอร่อยอะ ไก่ผมชอบกินไก่ฮะ ก็ฆ่าไก่มากินแล้วกันกินไก่เยอะระวังเป็นเกานะทุกคน ใช่นะ เอ้ากับตีโดนแล้วอืมอืมไก่สามตัวแล้วก็ ไก่หนึ่ง ตัวนะฮะ นี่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 ไก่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 นะทุกคน อืมมา ไปกลับกลับ แล้วก็เดินหน้าต่อนะทุกคนไปอยู่ในป่าไม้ อะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ เดี๋ยว ฟักทองฟักทองฟักทองของดีเอาไปทำอาหารได้แล้วก็ กัน Enderman ได้ด้วยนะ เอาไปก่อนเลยแล้วก็จะได้เมล็ดมันมาด้วย เดี๋ยวผมต้องเอาไปเพาะพันธุ์ด้วย ต้นบัวก็ ขอโทษนะอืมอืมมันต้องการเนื้อมากินอ่ะ โอเค จะมืดแล้วเหรอ ยังไม่มีขนแกะเลยนะขนแกะมีแค่สองเอง อ่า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 ที่บักที่ บักบัก มา ตัดสิเออ มีแกะไหมระหว่างนี้ผมก็จะเดินหาแกะด้วยคือตอนกลางคืนน่ะแกะมันจะหายากนะทุกคนผมรู้สึกอย่างนั้นแหละเพราะไม่เคยเจอแกะเลยอะ คือนะ เดี๋ยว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 เห็นอะไรฟ้าฟ้า อ่าฮะอ๋ออาทิตย์ นะฮะแกะเอ้ยไม่ใช่ดอกไม้วะ หรือว่าแกะมันไปนอนกันวะ เมื่อกี้อะไรอ๋อต้นไม้ อ๋อดอกไม้หลอนดอกไม้ตลอด ดอกไม้ตามหลอกหลอน ทาน ตอนนี้ก็จะมืดแล้วอ่ะไม่ใช่จะมืดอะมืดแล้วดิ งั้นผมขอ ขอ ใช้คำสั่งนะทุกคน ผมขอโทษทุกคนนะแต่ผมต้อง ทำมันจริงๆนะทุกคนเพราะว่าผม ต้องการนะ ผมแกะพิมพ์ว่าอะไรบ้างวะ ลืมละ W H I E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  W H I T E อ้าวไม่ใช่ แล้วก็ ผมว่านะทุกคน ผมขอโทษทุกคนนะทุกคนแต่ว่า มันต้องเอามาจริงๆอ่ะ A เอากดผิดพิมพ์ผิดนะทุกคน E bed มา นี่ฮะทุกคนได้นอนแล้ว เย้ มา นอนเป็นตอนเช้า วันนี้ก็จะมาชีวิตรอด หนึ่ง ยี่สิบวันนั่นแหละนะฮะทุกคน มันที่จะพอเปล่าวะเนี่ย ที่โทรศัพท์นั่นแหละ ก็ ตอนนี้ต้องการกล่องมาฮะเอามาส่งอันแล้วกัน แล้วก็ ต้องการ pickaxe อะ มา อ่านะฮะ ได้ pickaxe มาแล้วนะฮะทุกคนเอามาขุดถ่านนะ มาเดี๋ยวตัดไปตอนเดี๋ยวผมจะฟาร์มหินนะทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนฟาร์มหินเสร็จเลยนะฮะทุกคน
ไปดูรุ่นก่อน
ยู เอ่อตอนนี้ก็ ฟาร์มหินนะแล้วฟาร์มถ่านไปด้วยนะฮะทุกคนก็รู้สึกชิวๆนะฮะ หลังจากเจอ Herobrine มาเชื่อแล้วนะทุกคนว่า Herobrine มีจริงนะฮะ นี่ผมไม่ได้ลง mod อะไรเลยนะทุกคนแต่แต่ Herobrine มันไม่ทำร้ายผมอะ อาจจะทำร้ายคนอื่นก็ได้นะแต่มันไม่ทำร้ายผมอะก็ช่างมันฮะ สงสัยมันใจดีกับผมอะ แบบ หยุดเจอยูทูบเบอร์แล้วก็ ไม่ทำร้ายอะเออประมาณนั้นอะอาจจะใช่ก็ได้นะ ไม่ก็มีคนแอบมาแกล้งผมเนี่ย ประมาณนั้นอะ เออนั่นแหละ ขุดจนกว่า pickaxe จะพังอ่ะแต่ตอนนี้ผมเจอเหล็กแล้วนะทุกคนผมก็จะขุดไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้หินมาจำนวนมากแล้วก็ pickaxe พังนะ
เรียบร้อยหมดโต๊ะ
ผมก็จะมาขุดเหล็กตรงนี้นะเอาหินอ่ะเออแล้วก็มา craft blast furnace แล้วก็มา craft furnace ด้วยนะฮะ <coughs> มา เออ อ่า อืม อืม เมื่อไหร่จะพังเนี่ย พังแล้วโอเคพังแล้วนะทุกคน ไปไปไปขึ้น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  โอเคตอนนี้มีหินเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบเก้าเองเหรอ เออน้อยจังอ่ะ โอ้ เอาครับสิโอ้โห ทิวตี้บีท มานะตอนนี้ก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อย จะมาขุดเหล็กกันเลยนะฮะ นี่กี่ก้อนเนี่ย โอ้สองก้อนเอง อุบาทนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็มีนี่ด้วยนะฮะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปฟาร์มไม้ต่อแล้วนะฮะทุกคน ฮะเอ้าเราออกไงเนี่ย โอ้ย ตกตลอดเลย แล้วผมก็จะมาค้าเป็นสติ๊กให้หมด แล้วก็ ทำเป็นขวานหินนะ นี่ แล้วก็ เอาไปตัดไม้นะแล้วตัดไปตอนฟาร์มไม้เสร็จเลยนะทุกคน โอเคนะตอนนี้ผมก็ฟาร์มไม้จนพอใจแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ ผมว่านะ เราจะเอาไม้อะมาคราฟไง ก็ถูกไงเอาไม้มาคราฟเออ มา คราฟเป็นไม้แปรรูปทั้งหมดนะ มันจะได้สองชุดนะเยี่ย สามชุดสองชุดครึ่งนะฮะ สองชุดกว่า นะ แล้วก็ มานะฮะ เราขอวางกล่องไว้ตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ มันเป็นบ้านชั่วคราวนั่นเองอะ มา นี่ก็มีสี่อันเหรอ สี่อันไม่น่าพอ นี่เราปักไว้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ ปักตรงหัวเตียงไว้นะฮะ พอไม่น่าพอน่าจะต้องเอามาอีก โอเคยี่สิบสองอันนี้น่าจะพออยู่นะ บาย ต้องการแร่เหล็กมากที่สุดเลยตอนนี้ เอออย่าบอกนะว่ามันเป็นเหมืองดำน้ำอีกแล้วอะ ต้องหาที่ใหม่เหรอ เนี่ยเอาเหล็กไม่ใช่ไม่ใช่เหล็ก ลองตาฝาดตลอดนะฮะ ขุดถ่านไปชิวๆนะ โอ้ โอเคขุดถ่านเสร็จแล้วนะ หรือว่าผมต้องดำน้ำจริงๆวะเนี่ย ไม่ลองก็ไม่รู้วะ ตามไปก่อน ทางตันเหมืองทางตันนะทุกคน ว่าเราต้องย้ายที่อยู่อ่ะ ฮะ น่าจะต้องย้ายที่อยู่อ่ะ เออเก็บเก็บทอชมาก่อนนะฮะ มันมันน้ำอ่ะทุกคนเราไม่สามารถอยู่ในน้ำได้เพราะเราเป็นคนฮะ ไม่ใช่ดราไม่ใช่อสลอตไม่ใช่ตัวอะไรทั้งนั้นนะ สามารถอยู่ในน้ำได้ โอเค โอเค แล้วก็ทุบเตียง มา Running on some we got away go ชะอึดชาโอเคนะ ผมว่านะเรา จบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ขอจบไว้ที่วันที่สองนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายจ้า